สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนาะ
พ่อแล้วใจเย็น
ไม่ว่าจะเป็นคดีนะครับเนาะ อ่า น้องผลไม้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
พอดี ดังๆช่วงนี้มีแต่ผลไม้เนาะ
<coughs> เออ มีแต่ผลไม้ล้วนๆนะครับ เออนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหมักแงวหมักผีผวนนะครับเนาะ
ส้มโอ แตงกวา
เออนะครับเนาะแตงแตงกวาแตงไทยนะครับ <laughs> ดังนะครับตอนนี้นะครับนะ เออหมักผีพวนนี่มาแรงแซงทางโค้ง
พี่นาคีมาเคาะโลละแปดสิบจริงๆเหรอ
<laughs> บอกมาข้อนั่นนะ
จะเอาไปขายจริงๆนะนี่
อืม
อยู่โลละแปดสิบ
อืมว่าความดันด้วยบ่ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องตอนนี้ดังนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เอาอะไรวะ
ข่าวก็ <coughs> โอ้ยมาแรงมาแรงเนาะ จะฟงจะฟ้องกันโอ้ยกระทึกนึงนองนะครับยี่สิบห้าสิบล้าน <laughs> แต่เงิน
ร้อยล้านเหรอ
แต่เงินล้านเขาก็ยังไม่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าเจ็บหัวน้ำนะครับน้องว่าเงินล้าน <laughs> อืมนะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะ อะไรนี่พาไปกินทุเรียนเมืองจันทร์บอกยายจ๋าอยู่ขี้ <laughs> อยากอยู่ มีเงินซื้อยายจ๋าเอ้ยนะ เออ <coughs> ซื้ออันละร้อยสองร้อยก็แบ่งกันกิน <laughs> อืมนะมันแพงแพงไม่ได้กินดอกนะ อ่าตอนนี้ก็โอ้ยฟ้องร้องกันกระทึกนึงนองพี่น้องเอ้ยนะ อ่าเรื่องคดีน้องผลไม้นี่นะ น้องบางแงวของเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เจอหมกผีผวนเข้าไปเนี่ยมึงเอาแล้วครับวันนี้ <laughs> อ่านะ อืมก็เราก็รอดูต่อไปเนาะ ต่างคนก็ต่างออกรายการได้ออกคนละวันได้บาทนี่จากไปจิว่าจริงพักไปจิตัวแล้วบาทนี่ นะครับพี่น้อง เอฟซี
รอติดตาม
นะ เราก็รอติดตามนะ
ไม่สรุปนะ
อันนี้นะ อันนี้เราเรายังไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ผู้ชายเป็นเหตุสังเกตได้ใช่ครับเรื่องมันก็มาจากผู้ชายนั่นแหละนะ
แต่ตบมือครั้งเดียวก็ไม่ดังนะ
ตบมือข้างเดียวมันจะดังคงดังไม่ได้
กี่ครั้ง
<laughs> หากสะพานไม่ทอดข้ามไป
ใครจะกล้าข้ามมา
<laughs> ใครจะกล้าข้ามมา <laughs> อ่ามันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
นี่มันก็โทษ
อ่ามันก็โทษมันก็โทษทั้งคนนั่นแหละนะ
ใครคนเดียวไม่ได้แหละมันก็
อ่ามันก็โทษทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละนะที่มันเกิดเรื่องเกิดราวนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ นะ อืม อีกคนก็เป็นคนดังด้วยไงครับเนาะ อีกคนก็เป็นคนดังด้วยคนในกระแสด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ในวงการด้วยนะ
พี่หนูดี
อ่า <coughs>
ขอขอฟังแต่คดีลุงสั่งเพิ่นว่าช่วงนี้คดีลุงช่างก็รอ
อืม ตกข่าวไหม <coughs> ตกข่าวไหมบอก
รอ
เราเราก็ไปดูหลายๆข่าวหลายๆข่าวแหละครับพี่น้อง
เออแล้วก็
เอฟ ซีนะ
พักเบรกไปหมองอื่นแน่
อ่า นะ เราก็ดูได้ดูหลายๆข่าวหลายๆข่าวว่าโอ้มันเกิดมาจากไหนกันแน่นะพี่น้องเอฟซี
ช่วง เหตุบ้านการเมืองเนาะ
หนึ่งมันมาจากไหนครับเหงาไม่เข้าใจครับพี่น้องปรึกษากันแบบนี้
เหงาไม่เข้าใจ
<laughs> เหงาไม่เข้าใจนะครับ เออนะครับในเมื่อมันเหงา
<laughs>
<laughs> เออนะเหงาไม่เข้าใจแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้ เออ บรรลัยก็เลยเกิดครับพี่น้อง เอฟ ซี เกิดยังไงครับทีนี้ อ่ามันก็เกิดอะไรครับทีนี้ เกิดความชิบหายไงครับ <laughs> อ่าเกิดความชิบหายนะ <coughs> ผู้ชายนะ อ่าจะจะอวดอ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้กู อืม ได้จีบได้คุยกับคนนี้ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนนี้อวดอ้างมู่กับพ่อจากใดอันนี้ก็ไม่รู้ใด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็จริงหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ไม่รู้นะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จากอวดมู่เนาะนี่นี่นี่เห็นบ่ อืมวีซ่ากูแม่นพระรามเด้อ <laughs> อ่านี่มึงจะได้คือกูมาโลเอาคนน่ะแข้งกูเลย <laughs> นี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> โอ้สวัสดีครับคุณลำไยสวัสดีครับน้องลำไยสอนใจไม่ใช่ไหทองคำนะ <laughs> โอ
ไม่ได้เขาเอาเรื่องมาแง้ว
้ยตายเนาะเออเว้าเรื่องมันแง่วอยู่ตอนนี้นะ <laughs> เป็นหยังอีกกกกล้วยเว้ามาเว้ามา <laughs> อันนี้เว้าเรื่องมังแง่วเนี่ยกกกล้วยของเฮาเนี่ยมังแง่วกำลังดังนี่นี่นี่ กำลังดังเขาสิฟ้องสิร้องกันอยู่นี่นี่นี่ อ่าเขาสิฟ้องสิร้องกันนี่เห็นบ่นี่เนี่ยเห็นบ่ อ่าแล้วมันไผเป็นต้นเหตุบัดนี้ อ่าสาเหตุมันเกิดมาจากไหนครับบัดนี้คุณทองดีเป้าอันพี่อ้อมสวัสดีครับนะ เออนี่ <coughs> ลำไยกำลังดัง <laughs> เออลำไยกำลัง
มาแง้วมาแง้วเฮา
อ่านี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ไง อันนี้พูดเรื่องมังแงวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มังแงวมือผีผวน <laughs> เขากำลังดังครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราก็รอดู รอดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น นะ อ่า ซื้อมาแง้วเนี่ยพอลี
<laughs>
เออนะที่เรื่องมันดังๆนี่แหละตอนนี้นั่นน่ะนะนะครับเนาะถ้าคนเราเนาะมันก็เกิดมาจากความเหงา ความเหงาปรึกษากันทีนี้ มันก็เกิดเป็นความรักบัดนี้อ่ารักกันไปรักกันมาไว้สิไปไสล่ะบัดนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะแม่นบ่ล่ะอืมห้ามกันนะปฏิวัติเลยมีหมดเลยเนาะเออนะจริงหรือเปล่าฉันมันก็ไม่รู้นะครับมันจะไปไสบัดนี้อืมมันจะไปใส่เสียครับแม่นบ่จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะนะอืมอันผู้ชายก็ว่าบ่บ่ว่าเลิกแล้วบัดนี้เลิกกับเมียแล้ว เลิกบ่มีแล้ว เลิกกันแล้วบัดนี้เออนะเอาแล้วบัดนี้แฮงเต็มที่แล้วแล้วครับบัดนี้ <laughs> หนึ่งก็ความมีแฮงด้วยแหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะมีเธอหนึ่งกับมีเธอสองมันบอกนะ <coughs> มีการโอนเงินโอนทองให้ด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะเงินโอนเงินโอนทองให้ทีนี้ ความมันก็เลยแตกออกมาไงทีนี้นะบักตาดำมึงมึงเอาเงินมาแต่ไสนั่นเอาแพ้วเขาให้มึงเงินนี่ <laughs> เมียถามแล้วบัดนี้ เมียถามบักตาดำมึงเงินมาแต่ไสบอกกูมาเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยอย่ากูจักเลยนะ <laughs> บัดนี้ซอไปซอมาครับซอไปซอมาอืมได้มาแต่ไสบัดนี้อ้าวงานเข้าแล้วนะได้มาจากมังแงว <laughs> เออนะอ๋อมังแงวก็อันกับคนเด้อค่าเดิมบ่อ๋อแม่นแหละเนาะมันน่าจะถ่ายมาในนี่มันก็น่าจะถ่ายคลิปเนาะฮะมันก็น่าจะถ่ายคลิปเนาะ <laughs> กสิถ่ายไปหมดหลากับพี่น้อง เอฟ ซี กสิมีล่ะนะอ่าภาพเขาเอิ้นภาพหยังก็ว่าภาพไม่น่าดูบ่
ภาพไม่เหมาะสม
เออภาพไม่เหมาะสมอาจจะกึดเบิ่งเอาภาพจะได้ภาพบ่สมฮะเขาบ่จะว่าโปกนะบ่จะว่าหล่อน <laughs> ภาพไปได้ภาพบึกจำบะกันบอกคือจังไดครับนะปลาข้อก็ทำบ่ปลาข้อก็ฮู้บ่คือจังไดนะอันนี้ก็ไม่รู้ได้นะครับเนาะภาพไม่เหมาะสมได้พี่น้อง เอฟ ซี เอาว่าสิจ่ายกันปานนั้นดีครับเป็นหยังที่จ่ายกันปานนั้นเอาบัดนี้เอาอืมภาพไม่เหมาะสมเขาบ่จะว่าหล่อนซื่อได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าคนมันคิดได้เนี่ยโอ้ยเขาถึงบางอ้อแล้วนะ
อืม
<coughs> ฮะใช่ไหมล่ะแล้วมันเป็นภาพอะไรทีนี้ที่มันไม่สมนะแต่ภาพว่าอยู่ใกล้กันซื่อๆกับบ่แม่นได้บัดนี้เออนะ <coughs> มันก็ไม่ใช่ได้ทีนี้บัดนี้เอ้าเจ้าคิดเบิ่งนู้บัดนี้ <coughs> นะ <laughs> เออ